คนไทยต้องมีความหวังการเมืองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนถึงเวลาพรรคความหวังใหม่ เลือกพรรคที่ใช่เลือกความ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หวังใหม่เบอร์หกสิบเลือกพรรคที่ใช่
สวัสดีครับ
เลือกความหวังใหม่เบอร์หกสิบสิบสี่พฤษภาพา
วันนี้ครับความหวังใหม่ครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับผมมา
จ้า
กันไปเลือกพรรคความหวังใหม่
เยี่ยมเยียน ให้
ไว้ใช้งาน
นะครับมาขอขอคะแนนเสียงนะครับขอคะแนนเสียงวันนี้ก็
จ้า อ่าอยู่แล้วลูกหลาน
นะ ครับ ครับผมวันนี้ก็วันนี้
พรรคความหวังใหม่นำโดย
เล็กเนาะนะครับเป็นคน
จ้า
นายชิงชัยมงคลธรรมพร้อมนโยบายเพื่อชีวิตที่ดีของประชาชนเรียนฟรีถึงปริญญาตรี
ท้องที่นะครับวันนี้ก็มาขอคะแนนเสียงนะครับ โอเควันนี้เตรียม อะไรดอกดาวเรืองกันเนาะ โอเคคล้องเลยครับคล้อง
จะได้รุ่งได้
สวัสดิการ
นะครับ
เรือง
ผู้สูงวัยสามพัน
คล้องเลยครับคล้องเลยครับ
บาท จัดสรรพื้นที่อยู่อาศัยที่ทำกินความหวังมีต้องความหวังใหม่
โชคดีโชคดีนะลูกนะ
เบอร์หกสิบ
ไป
ทุกคน
ทุกคนเลย เอาหัวเป้นี่แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บัญชีรายชื่อลำดับ
เดินเข้าไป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 เลยครับ
ผู้เกษม
เป้
เดินเข้าไปเลย
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ลองแล้วออกมานี่
ทำงานด้านสาย
ไม่ต้องออกครับมามายืนด้วยกันเลยมาถ่ายภาพร่วมกัน
รอบ เข้าใจเข้าถึงประชาชน
นะครับโอเคคุณขอบคุณมากนะครับที่มาต้อนรับพวกเรานะครับพรรคความหวังใหม่นะครับ
ได้ศึกษาดูงาน เกษตร
ก็
ที่ประเทศอิสราเอล
อุ่นใจนะครับอุ่นใจ
ได้ช่วยเหลือสังคม
นะครับก็ที่ให้ความสนิทสนมแล้วก็ผมมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับผมที่มาขอคะแนนเสียงวันนี้
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำและภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคม
นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยกไลน์หน่อยดิยกไลน์หน่อยนะ
ได้รับรางวัลเกียรติยศถึงสองรางวัล
ยกไลน์หน่อย โอเค เป็นนโยบายของพรรคความหวังใหม่นะครับวันนี้ก็ฝากนำบัตรไปด้วยเนาะเบอร์หกสิบนะครับเบอร์หกสิบเบอร์หกสิบฝากด้วยเนาะฝากด้วย
ความหวังมีต้องความหวังใหม่เบอร์หกสิบพรรคความหวังใหม่เบอร์หกสิบขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องมีประสบการณ์รู้งานรู้ปัญหารู้วิธีแก้ไข
นะฝากด้วยนะครับ ครับฝากด้วยเนาะไปกันนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณโทษโทษโทษขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผม
สิบสี่ พฤษภาพากันไป เลือกพรรคความหวังใหม่ไว้ใช้งาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำตัวหน่อยเนาะ
ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ
แนะนำพรรคแนะนำตัว วันนี้นะครับ
จินนันท์แก้วเผือก
พรรคความหวังใหม่วันนี้มา
เป็นพนักงานอบตสำนักปลัด
ถือว่าในท้องถิ่นนะใครชอบใครก็ไม่เราไม่ได้ว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราเบอร์พรรคเบอร์หกสิบเนาะเรา
มายี่สิบปี คลุกคลีกับพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกรมาหลายสิบปี
ความหวังใหม่ ผมส่งเล็กเข้าประกวดเนาะเพื่อเดินการเมืองนะเป็นน้องใหม่นะครับผม
เข้าใจ เข้าถึงปัญหาและอยากเป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อผลักดันนโยบายดีๆให้กับประชาชน
เราถามว่า
เลือกพรรคที่ใช่ เลือกพรรคความหวังใหม่เบอร์หกสิบหนึ่งเสียงของท่านคือพลังที่ยิ่งใหญ่กาให้เบอร์หก
ก็ฝากไปด้วยนะเพราะเล็กเป็นคนท้องถิ่นติดดินอยู่แล้วเนาะ โอเคติดดินก็ฝากไปด้วยเนาะ